จากรถไฟฟ้ามาต่อกันที่เรืออย่างที่เกริ่นไว้นะครับสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีหลายกรณีถ้าผมนึกออกตอนนี้กรณีที่จังหวัดชลบุรี
อืม อืม
มีกรณีที่จังหวัดพังงาอันนั้นเป็นเรือพานักท่องเที่ยวไปดำน้ำลึก
ค่ะ
ครับ
มีกรณีเรือประมงที่จังหวัดตราดและล่าสุดช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ก็มีข่าวส่งมาอีกเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณบ่ายๆครับเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่มีเรือโดยสารเป็นสปีดโบ๊ทกำลังจะนำนักท่องเที่ยวประมาณ70คนจากเกาะหลีเป๊ะที่จังหวัดสตูลไปที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่แล้วเจอเหตุการณ์นี้ขึ้นครับ นี่เป็นวินาทีที่เจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่ 491 นำเรือเข้าไปช่วยเหลือและก็ช่วยกันขนย้ายสิ่งของสัมภาระของนักท่องเที่ยวนะครับทั้งของคนไทยคนต่างชาติ 73 คนนำมาขึ้นเรือสปีดโบ๊ท 2 ลำ หลังจากเรือสปีดโบ๊ทที่ชื่อว่าบันดายา 19 เกิดอับปางบริเวณเกาะบูบูหรือเกาะซาวังครับห่างจากเกาะหลีเป๊ะประมาณ 4 ไมล์ทะเลหรือว่าประมาณ 7 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เหตุการณ์เรืออับปางในครั้งนี้เกิดขึ้นขณะที่เรือลำดังกล่าวออกเดินทางจากเกาะหลีเป๊ะมุ่งหน้าไปที่เกาะลันตาครับแต่ไปเจอคลื่นกระแทกจนท้องเรือมันเกิดเป็นรูแล้วก็ทะลุน้ำไหลทะลักเข้าเรืออย่างรวดเร็วและมีผู้บาดเจ็บเล็กน้อย 11 คนสำลักน้ำ 5 คน ทุกคนสามารถกลับขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะครับ ด้านนายศักระกปิลการครับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลได้สั่งการให้เจ้าท่าสตูลตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับว่าเรือที่เกิดเหตุเนี่ยฝ่าฝืนคำสั่งห้ามนำเรือออกทะเลหรือไม่เพราะว่าช่วงนี้คลื่นลมค่อนข้างแรงหากพบว่ามีความผิดก็ให้เร่งดำเนินการเอาผิดตามกฎหมายทันทีนะครับนี่เป็นกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดช่วงเย็นเมื่อวานนี้ส่วนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ครับก็อีกหนึ่งกรณีที่พัทยาจังหวัดชลบุรีมีกรณีเรือสปีดโบ๊ทขับฝ่าคลื่นลมแรงนำนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียไปดำน้ำที่เกาะล้านแล้วท้องของเรือไปกระแทกกับคลื่นเนี่ยครับได้รับความเสียหายเรือจมลงในทะเลครับล่าสุดทางตำรวจได้เข้าทำการสอบสวนคนขับเรือโดยเขาอ้างแบบนี้นะครับว่าก่อนเกิดเหตุไม่รู้ว่ามีการขึ้นธงแดงบริเวณแหลมบาลีไฮเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนจึงได้ดำเนินคดีในข้อหากระทำการอันประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บครับส่วนทางเจ้าของเรือได้นำหลักฐานเรือมาแสดงอย่างถูกต้องและดำเนินการออกค่ารักษาพยาบาลให้กับผู้บาดเจ็บทั้งหมดครับ ส่วนบรรยากาศที่ท่าเทียบเรือแหลมบาลีไฮทางเจ้าท่าสาขาพัทยายังคงชักธงแดงขึ้นเสานะครับ สัญลักษณ์แบบนี้ก็หมายถึงว่าห้ามเรือสปีดโบ๊ทนำนักท่องเที่ยวออกทะเลเด็ดขาด โดยเฉพาะถ้าเป็นเรือขนาดเล็กนะครับ ขณะที่นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปยังเกาะล้านก็ต้องขึ้นเรือได้ครับ แต่ว่าเป็นเรือขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อยแบบนี้
ครับ
ท่ามกลางการเน้นย้ำของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องให้นักท่องเที่ยวสวมเสื้อชูชีพตลอดการเดินทางด้วยนะครับ แต่ทีนี้ครับคำถามต่อมาก็คือ แล้วสถานการณ์คลื่นช่วงวันสองวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ฝั่งอ่าวไทยคลื่นยังสูงอยู่นะครับ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูง 2-4 เมตร และถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 4 เมตร ในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรครับ ส่วนภาคตะวันออกก็คาดว่าทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นจะสูง 2-3 เมตรเลยครับ
ครับสำหรับที่พัทยานี่ก็ประสบการณ์ตรงนะครับเพราะว่าเมื่อ
ครับ
ค่ะ
วันศุกร์ที่ผ่านมาไปที่พัทยา
อืม
กะว่าจะไปตกหมึกตอนกลางคืนซะหน่อยฮะเดินทางไปถึงก็ช่วงประมาณเย็นๆนะครับปรากฏว่าสักก่อน5 โมงเย็นเนี่ยทางด้านผู้ให้บริการแพตกหมึกเนี่ยส่งข้อความมาเลยบอกว่าไม่สามารถ
ครับ
นำนักท่องเที่ยวหรือว่านำลูกค้าไปที่แพได้เพราะว่าเจ้าท่ามีการขึ้นธงแดง
ครับ
อืม
ห้ามเรือทุกชนิดเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเรือขนาดเล็กเนี่ยออกจากฝั่งเพราะว่ามีคลื่นลมแรงอันนี้ก็น่าสนใจว่ากรณีของคนขับเรือที่นำนักท่องเที่ยวไปดำน้ำเนี่ยที่บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามีการขึ้นธงแดงเนี่ย
ครับ
เขาได้รับแจ้งเรื่องของการขึ้นธงแดงอย่างไรเพราะว่าผู้ประกอบการหลายคนนะครับที่ในช่วงของวันศุกร์ที่ผมเดินทางไปเนี่ย
ครับ
หลายคนก็ทราบว่ามีการขึ้นธงแดงนะครับ
อา
อืม
ครับ
ค่ะทางผู้ประกอบการก็ต้องมีความใส่ใจในเรื่องของประกาศต่างๆจากทางกรมหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อไหร่ที่เดินเรือออกไปเนี่ยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเนี่ยจะถือว่ามีความสำคัญมากที่สุดนะคะ
ครับ